สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาทำคลิปความรักให้กับชาวพฤษภค่ะ ชาวพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทย ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีพฤษภก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ อาจารย์ก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ การดูดวงตรงนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าความรักของ 1 สถานะของคนที่มีคู่แล้วก็แต่งงานแล้วนะคะ กับ 2 นะคะ สถานะของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงแรกจะเป็นการทำนายนะคะ ให้กับคนที่มีคู่ชาวพฤษภก่อนนะคะ มาลุ้นกันนะคะ เปิดมาเป็น The Fool เลยอะ <laughs> เอ๊ะ เกิดอิสระอะไรกันขึ้น ราชินีเหรียญค่ะ อัศวินเหรียญ 7 ดาบ 2 ถ้วยค่ะ Justice ขึ้นมาด้วย 8 เหรียญนะคะ Hierophant ขึ้นมานะคะ 2 ไม้เท้าค่ะ เจดนะคะ The Sun ขึ้นมาค่ะ อัศวินดาบนะคะ อาจารย์ขอกลับมาดูนิดนึงนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะโอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานความรักของคนที่มีคู่นะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วของชาวราศีพฤษภนะคะ ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของ The Fool อะนะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเหมือนทำตัวเป็นอิสระนะคะ ทำตัวเหมือนคนโสดเลยนะคะ เที่ยวลันลาหรืออะไรตรงนี้อยู่หรือเปล่านะคะ หรือเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปติดพันกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ มีความเป็นราชินีเหรียญเข้ามานะคะ พร้อมกับอัศวินเหรียญนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเป็น ลักษณะของ ราชาเหรียญนะคะ ผู้หญิงเป็นลักษณะของราชินีเหรียญนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะติดพันกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าแอบคบกันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ คู่รักเข้ามานะคะ แล้วการที่คุณสองคนเนี่ยแอบคบกันตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันก็ถูกจับได้อยู่ดีนะ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคู่ของคุณก็รู้สึกไม่พอใจนะคะ หรือจะฟ้องหย่านะ คือให้กระบวนการยุติธรรมหรืออะไรตรงนี้เข้ามาจัดการนะคะ หรือร้องกับผู้บังคับบัญชาหรืออะไรสักอย่างให้ จัดการให้ตามกฎตามวินัยขององค์กรนะ หรือของถ้าคุณเป็นราชการนะมันก็จะมีกฎนะคะว่าไม่ให้มีปัญหาในแง่ของมือที่3หรืออะไรตรงนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ เหมือนตรงนี้มันก็แบบ ทำให้แบบ คุณต้องกลับมานะ กลับมาโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ กลับมาโฟกัสในเรื่องของการทำหน้าที่ ผู้นำครอบครัวนะคะ หรือการเป็นคนที่ดีต่อครอบครัวนะคะ ไม่นอกใจไม่อะไรกับครอบครัวอีกนะคะ เหมือนกับคุณก็ได้บทเรียนจากตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่คุ้มกันนะที่จะเอาอนาคตนะคะ เอาหน้าที่การงานของคุณไปแลกอะนะคะ เหมือนเป็นการจบความรู้สึกของคนเจ้าชู้อะนะคะ คนที่ทำตัวเป็นแบบเพลย์บอย หรือว่าคนที่ทำตัวแบบว่า ฉันเป็นอิสระ ฉันไปอ่อยไปนู่นไปนี่แบบ ไปปิ๊งใครมาแบบ <laughs> นะคะ มันเป็นจุดจบของความที่ต้องเจ้าชู้ เพราะว่า สิ่งที่สำคัญคืออนาคตของคุณเนี่ยมันจะเสียไปด้วยนะ นะคะ แล้วในที่สุดคุณก็กลับมาเหมือนต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ กับ ความสำเร็จในชีวิตนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ ดูแลครอบครัวแล้วก็ได้ความสำเร็จในหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าตรงนี้ภรรยาของคุณก็ช่วยสนับสนุนนะ ภรรยาหรือสามีของคุณก็ช่วยสนับสนุนนะคะ ให้มันเกิดการประสบความสำเร็จนะคะ ในความรักในครอบครัวของคุณมากขึ้นนะคะ หรือใครที่ผ่านปัญหากันมาได้นะ แฟนของเราคือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ก็จะสามารถเหมือน <laughs> ผ่านความเจ้าชู้อะไรของเขามาได้ก็ลงเอยกันได้ในที่สุดก็มีความเข้าอกเข้าใจนะว่าใครที่เหมาะสมคู่ควรมากพอนะที่จะเป็นคนที่อยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ เหมือนกับว่าพฤษภก็ อารมณ์แบบสิ้นลายนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่เจ้าชู้อยู่นะคะ ใครที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อแฟนต่อสามีหรือภรรยาของตนเองตรงนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะจะหันกลับมาแล้วก็เข้าใจในเรื่องของศีลธรรมความถูกต้องนะ แล้วก็เข็ดไม่อยากที่จะทำกับตรงนั้นอีก นะคะ <laughs> โอ้ยดีใจด้วยนะ ขึ้นมาคือเป็น The Fool เลยนะคะ เป็นอารมณ์แบบ เพย์บอย มากๆเลยนะ หรือผู้หญิงบางคนก็อาจจะมีลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงที่ชอบติดเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตกลางคืนหรืออะไรทำตัวเป็นลักษณะเป็น เพย์เกิร์ล เหมือนกันนะคะ จะว่าผู้ชายฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปนะคะ นั้นตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตน อาจจะเป็นแฟนของชาวราศีพฤษภเองที่ทำตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นคนที่ถูกกระทำก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูนะ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ฉลาดนะ ที่คุณจะใช้ลักษณะของกฎเกณฑ์กฎหมายหรืออะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้เขาต้อง กลับมาสำนึกผิดแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องกับคุณนะคะ คุณก็คือทวงสิทธิ์อันชอบธรรมของคุณกลับคืนมาได้นะคะ ชาวพฤษภนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ No place like home นะ คุณนะทำให้เขารู้สึกแบบนี้แหละนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับ <laughs> ยังไงก็ต้องกลับมาตายรังแล้วนะคะ ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านของเราอีกแล้วนะคะ Happy Happy จบแบบ Happy Ending จริงด้วย <laughs> นะคะ คุณเก่งมากนะคะ <laughs> Milk and Honey กลับมา sweet กันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ขออีกชุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรเราให้คำแนะนำอะไรเราอีก Love ถ้าคุณมีรักแท้ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คุณก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าหารักแท้อะไรที่ไหนนะ ในเมื่อคุณมีรักแท้อยู่แล้วนะ แล้วคนที่อยู่กับคุณเนี่ยเหมือนเป็นคู่บุญบารมีด้วยนะคะ เป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลนะ ทำให้แบบคุณเหมือนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะ ได้รับการยอมรับมีหน้ามีตาในสังคมอะนะคะ หรือมีลูกที่ดีให้กับคุณนะคะ ตรงเนี้ยจะไปไหนนะคะ <laughs> เขาดีขนาดนี้แล้วนะ รักเขาเหมือนเดิมนะคะ ดีกว่านะ หรือ รักให้มากกว่าเดิม <laughs> นะคะ ต่อกันนะคะ guilt เห็นไหม คุณก็รู้สึกผิดจริงๆอะนะคะ ขึ้นมาคู่กับ Hierophant นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณทำไม่ถูกต้องอะนะคะ ในการแอบไปนอกใจเขาในครั้งนี้นะคะ Health กลับมาดูแลสุขภาพนะ กลับมาดูแลครอบครัวดูแลสุขภาพของตนเองตรงนี้นะคะ บางทีเราก็เครียดนะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะสุขภาพจิตด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวพฤษภมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะ ใครยังไม่รีบยังไม่ไปไหนนะคะ ก็มาช่วยกันลุ้นนะคะ ให้กับคลิปนะคะ ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ ในการทำนายเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอสับไพ่ชุดนี้นะคะ มาดูนะ สับไว้แล้วแต่สับอีกนิดนึงนะคะ สำหรับชาวพฤษภที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานความรักนะคะ ในเดือนมกราคม 2564 จะเป็นอย่างไรบ้างคะ นะ มาดูกัน มี5ไม้ 5ดาบเข้ามานะคะ The Fool เอ๊ะ เป็น The Fool เข้ามาทั้ง2สถานะเลยนะ ยังไง 7ดาบนะคะ ไปแอบทำอะไรอีกแล้ว <laughs> 4เหรียญค่ะ 9ไม้เท้าค่ะ 10ไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ราชาถ้วยกับเด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เห็นไหมเอ่ย 10ดาบ Queen of Cups นะคะ ราชินีถ้วยค่ะ Hierophant ค่ะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ มันมีพลังงานของความขัดแย้งกันนะคะ ในเรื่องอะไรบางอย่างนะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ตกลงกันไม่ได้นะ หรือมี อีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณเสียใจนะคะ ชาวพฤษภ แล้วคุณก็เลยเหมือนกับว่า คุณไม่โอเคกับตรงนี้นะคะ คุณก็เดินออกมา คุณก็เดินออกมาแล้วก็แบบเหมือนไม่สนใจเขาอีกเลยว่าเขาจะไปแอบทำอะไรลับหลังคุณอีกนะคะ ถึงแม้ว่าในใจของคุณเนี่ยจะยังรักเขาอยู่นะคะ ยังรู้สึกแบบว่ายังมีเยื่อใยต่อกันนะ แต่ว่าการที่เขาแบบทำอะไรที่แบบลับหลังคุณเนี่ย มันทำให้คุณทุกข์คุณเหนื่อยนะ เป็นก้าวไม้เท้าเหนื่อยใจมากๆนะคะ รู้สึกว่าอาจจะทนกับความเจ้าชู้ของคุณไม่ไหวนะ 10ไม้เท้า มันแบกภาระแบกปัญหาแบกอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า <laughs> ตรงนี้ขอหยุดดีกว่านะ เหมือนกับแฟนของคุณนะ อาจจะไปคบกับเด็กก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น ราชาถ้วยกับเด็กถือถ้วยนะคะ มีอายุต่างกันมากนะคะ ไปแอบคบเขานะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณไม่โอเคกับตรงนี้นะคะ คุณก็ถอยออกมานะ ถอยออกมาแล้วก็เหมือนกับว่าคุณกำลังเลือกทางเดินใหม่ในชีวิตนะคะ จบนะคะ จบละ คุณไม่อยากที่จะกลับไปเจอกับปัญหาอะไรหนักๆ การถูกทรยศหักหลังนะคะ การที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้จักพอหรือไม่อะไรตรงนี้นะคะ คุณเคยเป็นคนที่เห็นใจให้คำปรึกษาเขาให้ความช่วยเหลือเขาทุกอย่างนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยเขากลับทำร้ายคุณนะคะ ราชินีถ้วยมาพร้อมกับ10ดาบ คุณก็เลยพร้อมที่จะ เลือกทางเดินใหม่ เก็บข้าวของมาเรียบร้อยเลย <laughs> หรือคุณเก็บข้าวของมาจากบ้านเขาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าสถานะที่คุณอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดเผยให้ใครนะ แถมคุณ แฟนของคุณก็ยังมีรักซ้อนเข้าไปอีกนะคะ หรือคุณอาจจะแบบหันมาปฏิบัติธรรมนะ มาทำใจมาทำความเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ กับการเจอความรักที่ผิดหวังไม่สมหวังแล้วก็ถูกทำร้ายมาขนาดนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนกับว่ากลับมาเยียวยาตนเองนะคะ ชาวพฤษภที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนะคะ แล้วชีวิตใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ทางเลือกใหม่ของคุณนะคะ เด็กถือไม้เท้าคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Move on ออกมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง 9 เหรียญค่ะ คุณก็อยู่โสดๆ หล่อๆ สวยๆ ไปนะคะ <laughs> นะ คุณเยียวยาตัวเองได้เมื่อไหร่ คุณจะแฮปปี้กับชีวิตเลยนะคะ ตรงนี้ นะ ไม่ต้องไปแคร์อีกแล้วนะ คุณจะแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณจะแบบว่าอยู่ได้ด้วยตนเอง มีความสุขด้วยตนเอง คุณไม่ต้องง้อใครอีกแล้วนะคะ อ่ะ ขอดูนะคะ แล้วบทสรุปของความรักในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร 6 ไม้เท้า High Priestess นะคะ 2 ไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่อยากอยู่กับปัญหาที่มันต้องแบบ มีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรซ่อนเงื่อนอะไรตรงนี้อีกต่อไปนะคะ คุณมองว่าอนาคตของคุณเนี่ยคุณกำหนดเองได้นะคะ 2 ไม้เท้า แล้วเมื่อคุณเดินออกมานะคะ คุณมาโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงานการเรียนของคุณนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จกับเรื่องงานเรื่องการเรียนที่คุณได้ตั้งเป้าหมาย คุณ หันกลับมาเอาพลังงานแทนที่จะไปเจ็บปวดหัวใจไปจมอยู่ความทุกข์นะคะ เอาพลังงานของคุณ เอาเวลาของคุณมาทุ่มเทให้กับการเรียนหรือการทำงานแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ ออร่ามาเลยนะคะ นะ โสดหล่อๆสวยๆตรงนี้ด้วย จะมีความรักครั้งใหม่ไหมอาจารย์ดูให้นะคะ แล้ว move on มาแล้ว ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ จะมีความรักครั้งใหม่ไหมนะคะ หรืออยู่เป็น9เหรียญโสดหล่อๆสวยๆอย่างนี้ต่อไป <laughs> จะมีความรักครั้งใหม่ไหมคะ มีไหม 2 ดาบ 4 ไม้เท้า เหมือนตอนแรกคุณก็ยังกล้าๆกลัวๆนะ คุณไม่กล้าตัดสินใจนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณจะเจอกับคนที่ดีนะคะ คนคนนี้ลักษณะเหมือนเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมรอบคอบ มีความเป็นผู้นำเก่งหลายด้าน มีความรอบรู้นะคะ แล้วทำให้คุณ เชื่อมั่นนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาดูแลคุณได้ เข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณได้ พร้อมที่จะเดินเคียงข้างกันได้นะคะเป็นสี่ไม้เท้าอ่ะ ให้ความชัดเจน ให้ความมั่นคงกับคุณนะ มีคอมมิตเมนต์ร่วมกันที่จะมั่นหมายและแต่งงานเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะ ตรงนี้คุณถึงจะกล้าตัดสินใจนะคะ ที่จะมีความรักครั้งใหม่ นะ เพราะนั้นตรงนี้ความรักครั้งเก่ามันอาจจะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภก็เลยเหมือนถ้าจะก้าวไปในความรักครั้งต่อๆไปเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนรอบคอบมากๆนะคะ ไม่ผลีผลามในการที่จะกระโดดลงไปในความรักครั้งใหม่อีกแล้วนะคะ คุณจะค่อยๆดูนะคะ คุณจะค่อยๆคิดพิจารณา คุณจะค่อยๆเลือกนะคะ ด้วยทั้งสมองแล้วก็ด้วยทั้งหัวใจของคุณนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวพฤษภ move on แล้วโอเคนะ แล้วดีนะ ชีวิตคุณดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทุกข์ ไม่เหนื่อยใจ ไม่เจ็บปวดหัวใจด้วยนะคะ ไม่ต้องคอยกังวลด้วย วันนี้เขาจะไปกับใครที่ไหนจะโกหกเราว่าอย่างไรหรืออะไรแบบนี้นะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle จะเปิดเรื่องราวอะไรขึ้นมา Mending นะคะ เป็นทางเลือกใหม่ๆนะคะ คุณจะได้เจอกับชีวิตใหม่หรือคนรักคนใหม่นะคะ หลังจากที่มันจบกับปัญหาต่างๆแล้วนะคะทำตัวของเราให้น่ารักนะคะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก็จะมีคนที่ดีนะคะ เข้ามาหาคนที่น่ารักอย่างเรานะ All that glitters นะคะ คุณจะแบบมีออร่าในตนเองอะนะคะ อีกไม่นานหรอกนะคะ <laughs> นะ เพราะนั้นคนเราพอมันไม่มีความทุกข์ มันไม่มีอะไรแล้วจิตใจสบายนะ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นในตนเองเนี่ย ออร่าของคุณกระจายเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วคนดีๆจะเข้ามาหาคุณในชีวิตเองนะ happy happy โอ้โห คุณ happy นะ หลังจากที่ตัดสินใจยุติปัญหาต่างๆแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภ อาจารย์ดีใจกับคุณด้วยนะ เราจะมีกับชีวิตใหม่นะคะ ที่มันดียิ่งกว่าเดิมนะ ความรักใหม่ที่มันดียิ่งกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเสียใจไปนะ โอกาสดีๆรอคุณอยู่นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ